วันนี้เวลา18นาฬิก25นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลร,รัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรนวดีในฐานะองค์ประธานโครงการท no. ูบี n ัมเบอรวันเสด็จไปยัง MCC Hall ห้างสรรพสินค้าโดมอลบางกะปิในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศทูบี n ัมเ e อร์วันทีนแดนเซอร์ t ซ a no. ์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ2022ซึ่งจัดขึ้นตามพระดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลร,รัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีเพื่อตอบโจทย์ การเรียนรู้ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในรูปแบบ Active t e n m e n t คือการเรียนรู้การสร้างสรีระร่างกายให้มีความแข็งแกรง่งและมีสุขภาพจิตที่สดชื่นแข็งแรงทําให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจมีความมั่นใจรู้จักใช้เวลาอย่างมีคุณค่าสร้างความทรงจําที่ประทับใจที่ยาวนาน <Yeah. S 1> เติมเต็มสิ่งที่ทําให้พวกเขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยการแข่งขันแบ่งเป็น3รุ่นตามกลุ่มอายุคือรุ่นจูเนียทีมที่ชนะเลิศรางวัลที่1ได้แก่ ทีมมิวเชคโรงเรียนอนุบาลไพรบึงตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีรางวัลที่สองโอไมคกอสโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชาพัฏเชียงใหม่ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่รางวัลที่3ได้แก่ทีมเดอะซันชัยดอนมูลชัยโรงเรียนเทศบาลสองวัดดอนมูลชัยตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากและรางวัลชมเชยได้แก่ทีมคิดซาจูเนียทีมจากสถาบันคริสตัลสตูดิโอตัวแทนสำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดชนบุรีและทีมสตอรเมอร์โรงเรียนเทศบาล5ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี รุ่นพรีทีมเอทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมทศพรทันเดอร์โรงเรียนทศพรวิทยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพุริรัมรางวัลที่2ได้แก่ทีมเดอะชาร์กโรงเรียนเทศบาล3สสจสุราธานีรางวัลที่3ได้แก่ทีมเจเนอรัลซูมจากสตูดิโอซูมซึ่งเป็นทีมอิสระเป็นต้นและรุ่นทีนเอทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมอวิซัม เป็นทีมอิสระรางวัลที่สองได้แก่ทีมอุดรเฟรนคอเนอร์แดนซ์ครูสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี รางวัลที่3ได้แก่ทีมไซออนแดน์ครูวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเป็นต้นโดยเกณฑ์ในการตัดสินพิจารณาได้แก่ความสมคัคคีความแข็งแรงความคิดสร้างสรรค์อารมณ์และความสนุกสนานการใช้ท่าเต้นที่ทําให้เกิดผลดีต่อสุขภาพสอดคล้องกับจังหวะดนตรีและการแต่งกายที่สวยงามเหมาะสมกับท่าทางการเต้นโดยในปีนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น228ทีม ผ่านการเข้าสู่แข่งขันระดับประเทศจำนวน42ทีมรวมเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันและได้รับโอกาสการพัฒนาตนเองจากกิจกรรมนี้กว่า3,500คน